เบิ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญสิมาจอบเบิ่งเห็ด มันมีบ่ ไอ้ตามขอนสิแหม มันมักสิออก คันมันมีมันก็มี โอ้ย <laughs> น่าฮักบ่เพื่อนๆ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง <laughs> นี่เด้นี่ เห็นบ่นี่ ใส่ละมือยายเพ็ญอยู่ไสเนาะ โอ้ย นี่เด้นี่ <laughs> กล้องหามือบ่พ้อ นี่เด้นี่จ้ะ เห็ดน้อย อุ้ย กระจุ๋มกระจิ๋ม อันนี้เป็นเห็ดหลินจือเด้อจ้ะ อีกหน่อยเดี๋ยวก็ใหญ่งอกออกมาจังซี่ จังซี่ จังซี่ เดี๋ยวยายเพ็ญสิมาเก็บ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา เดี๋ยวเบิ่งอีก เบิ่ง จอบเบิ่งอีกกันนะ แอบๆ เบิ่งด้อมๆ มองๆ ว่ามันมีอีกบ่ นี่เด้นี่เพื่อนๆ อีกอันหนึ่งนี่ อุ้ย มันกำลังออก อุ้ย นี่เด้นี่ อยู่ใต้พุ่นก็มีจ้ะ เนี่ย เห็นบ่เนี่ยจ้ะ นั่น นั่นเด้ ใต้หั่นน่ะนะ เออ นี่เด้ อุ้ย นั่น อยู่พุ่นก็มีอีกดอกหนึ่ง มันบ่ทันใหญ่จ้ะเพื่อนๆ ได้ดอกหนึ่งอยู่นี่ นี่ ใช่ล่ะ นี่เด้นี่ นี่มันแอบขึ้นหม่องนี่ น้อยๆ อยู่เลย แต่ว่ายายเพ็ญก็มาเก็บเทื่อนึงแล้วจ้ะหม่องนี้นี่ เออ ไอ้ที่น้อยๆ นี่ก็ให้มันใหญ่ มีอีกบ่เนาะ เอ้ย นี่จิแม่นเพิ่นหาสมบัติป่า เออ อันนี้มันเห็ดหยังก็บ่ฮู้นี่ อันนี้มันแห้งแล้วนี่ อันนี้บ่แม่นเห็ดหลินจือจ้ะ มันอีกเห็ดอีกแบบหนึ่ง ลายมันคือกันเลยจ้ะ แต่ว่ามันบางกว่ากันจ้ะ เออ นี่ เบิ่งก่อนนะ เราเลาะไปทางนี้ก่อนนะ นี่บ่ มึงเด้อเพื่อนๆ ยายเพ็ญหาสมบัติป่าจ้ะ มันมักสิแอบอยู่ใต้ขอนไม้ มาแอบเบิ่งมันสิมีบ่เนาะ อุ้ย นั่นเด้ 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 สองดอก เพื่อนๆ แนมเห็นบ่ นี่สิให้เบิ่ง สองดอกนี่จ้ะ อ่อนๆ หน่อยๆ มันบ่ทันใหญ่ เออ มีอีกบ่เนาะ ส่องเบิ่งซื่อๆ กันนะ เบิ่งลาดเลา อุ้ย นั่นเด้ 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 เห็นแล้วจ้ะ เห็นแล้ว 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 ดอกหนึ่ง เพื่อนๆ เห็นบ่เนาะ เบิ่งหนึ่งสิให้เบิ่ง นี่เด้นี่ ดอกน้อยๆ <laughs> มันดอกน้อย มันสิ โอ้ย นี่เด้ มีอีกจ้ะเพื่อนๆ นี่ นี่ มีแต่ดอกน้อยๆ เนาะ โอ้ย นี่ข้างเทิงนี่ก็มีนี่ <laughs> แนมบ่เห็นมัน มันน้อย <laughs> สีมันคือขอนไม้ <laughs> หลินจือจ้ะ หลินจือแดง สรรพคุณสุดยอด อุ้ย นี่เด้นี่ โอ้ย มันก็มีเรื่อยๆ ของมันเนาะ นี่เด้จ้ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ดอกใหญ่แน่อยู่ แต่บ่เอาดอก เออ ดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่กว่าตัวอื่น แต่ว่ามันก็น้อยอยู่ นี่เด้ นี่อีกดอกหนึ่งนี่ เออ มันมีหลายดอกอยู่เนาะ เออหม่องนี้มีหลายดอกอยู่แต่ว่าไม่มีแต่น้อยๆโอ้ยนั่นนั่นนั่นพ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้วมาได้มาได้ มามามาเพื่อนๆมาลุ้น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  นี่เด้เออมันก็มีเรื่อยๆเนาะ เออนี่ นี่เด้นี่จ้ะ มันน่าฮักโอ้ยต้นไม้ อันนั้นบังมันไหม นี่เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆ ต้นไม้มันบังเนาะมันแนมบ่เห็น นี่เด้นี่ ดอกน้อยๆเพิ่นเด้นั่นนั่นอีกดอกหนึง อุ้ยน่าฮักแท้ลิ้นจือแดง เห็นบ่จ้านี่เด้นี่เอ็นนี่เห็นชัดอยู่ ว่าแดดมันส่องถึงจ้ะนี่อันนี้ เห็นชัดอยู่ มีหม่องใดอีกโอ้ยนั่นเด้นั่นเด้ นี่ก็แม่นจ้ะนี่ก็แม่นนี่เอาปอไอ้แป้นี่ ความแต่สิออกนั่นกะนั่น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 มาอีกแล้วนั่นเด้เห็นอีกแล้วนี่เด้นี่ นี่ก็แม่นแล้วก็นี่ก็แม่น โอ้ยมันบ่ได้เก็บดอกแต่ว่า มาจอบมาส่องมันซื่อๆว่ามันมีบ่ มาเบิ่งลาดเลาจ้ะ มันมีบ่เนาะแถวนี้เนาะ เออ คือบ่เห็นล่ะ เออ นี่เด้อเทิงขอนไม้อีกนี่เด้มีแต่ขอนใหญ่ๆมีบ่มีบ่ ใส่เบิ่งมีบ่อุ้ยนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ นั่นเด้ดอกหนึงเพื่อนๆอีกขอนหนึงอะจ้ะ เอออันนี้ขาวจั๊วะเลยแนมเห็นชัด เนี่ย ดอกนี้เห็นชัดจ้ะอ่อนๆจะบ่เอามันดอก มาเด้น่ะ เออมันก็มีหลายดอกอยู่เนาะแต่มันน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ยายเพิ่นว่าเอาดอก เอ้ยไปเอาดอกใหญ่ๆมันเบิ่งมันสิมีบ่เพื่อนๆเห็นหยังบ่ขาวๆนั่น ยายเพิ่นเห็นตกใจเด้อนั่น บ่แม่นว่าบ่ตกใจ บ่กล้าเข้าไปใกล้ดอก อิหยังเนาะ อยู่ในขี้ดินน่ะแหม <laughs> บ่กล้าเข้าไปใกล้เห็นแต่มันขาวๆ <laughs> ย้าน <laughs> อยู่ในป่าเนาะ อุ้ย ต้นไม้ต้นหญ้าก็หลายบ่เอาดอกบ่กล้าเข้าไปใกล้